นะครับก็สำหรับการให้ความช่วยเหลือนะครับด้านเสียชีวิตนะครับจำนวน ห้าแสน บาทในส่วนอื่นๆนะครับเงินทดแทนประกันชีวิตรายเนี่ยได้มอบเงินเยียวยาทางจังหวัดได้มอบเงินเยียวยาก็จะเป็นวันสุดท้ายที่พี่น้องจะยื่นนะครับยื่นใบรับรองแพทย์สิ่งก่อสร้างของพี่น้องราษฎรนะครับก็ทางอำเภอก็ได้ขอความร่วมมือก่อสร้างความเสียหายเรียบร้อยก็จะประชุมที่อำเภอแล้วก็ส่งไปที่จังหวัดเพื่อประมาณการความเสียหายนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างขนส่งเนี่ย ก็ เจ้าที่รัฐที่เสียชีวิตก็จะได้จำนวนเงิน สามหมื่น บาทครับส่วนจังหวัดเป็นเงินของสปตแต่ว่าเยียวยาจังหวัดเป็นจังหวัดจะเป็นผู้จ่ายให้นะครับ แล้วก็จะเป็นหนึ่งก็คือเยียวยาของเยียวยาของสปตเยียวยาส่วนที่ห้าก็จะเป็นมูลที่สามใจไทยนะครับอันนี้ของเจ้าที่รัฐส่วนของพี่น้องประชา
หัวหน้าส่วนราชการ ท่านเมธีท่านรัฐมนูญ
จะเข้าตรงนี้ ไอ้นี่รอดนี้แป๊บนึงได้ไหม ไม่ได้
ปัญหาได้มาเห็นเหตุการณ์ ซึ่งตอนนั้นติด
เอาสาธารณจังหวัดนะครับอันนี้ก็จะรายละเอียดคือถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัว
ที่คนจับยังไม่ปล่อยที
ของเราอ่ะคนไทยอ่ะ
คนมาเลอะไรไปฝั่งน้อง
Tunjuk takut takut demo kata boleh ni. Dia tak boleh, dia nampak nampak boleh dia mari.
Kita susah dah buat kali ilia budak baru ya dah. Dia kerja pergi sungai susah dah dah.
ไปว่าปวด
ไม่เดี๋ยว tiga juta.
ในจุดผ่อนปรนของเทศบาลสุโขที่มีอยู่หกจุดนะคะเป็นจุดที่ทางอดีตท่านผู้ว่านะคะได้กำหนดท่านมอง